สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูรุ่นนี้กันนะคะ เป็นตะกรุดเหนือดวงของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เบอร์โทรร้านนะคะ 064 นะคะ 4419878 นะคะ ส่วน LINE แอดตรงช่องเบอร์โทรไม่มีขีดนะคะ 0644419878 นะคะ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ที่เขียนอยู่นี่คือเป็นเลขต่อโค้ดนะคะ 1,700 500 400 2084 นะคะ แล้วก็ 1377 แล้วก็ 1545 นะคะ สวยทุกดอกเลย เดี๋ยวเรามาดูกันที่ดอกแรกนะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ ตัวกล่องนะคะ ธุรกิจติดติดขัดขัดนะคะ ไม่ราบรื่นนะคะ เงินทองขาดสภาพคล่องนะคะ ตะกรุดเหนือดวง รวยรวยล้านล้านนะคะ ต่อโค้ดหุ่นพยนต์นะคะ แล้วก็สโลแกนของหลวงปู่นะคะหมั่นหาหมั่นทำหมั่นทานนะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทปี 2567 นะคะ ดอกนี้นะคะต่อโค้ด400 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่เลย แปะทองเป็นตะกรุดนะคะ แปะทองคำเปลวนะคะ แล้วก็โค้ดอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ 400 นะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ 400 แล้วก็อีกด้านนะคะ จะเป็นต่อโค้ดหุ่นพยนต์นะคะ สวยงามมาก นี่นะคะ ดอกไม่ใหญ่มากนะคะ ดอกไม่ใหญ่มาก แม่ค้าเปิดอยู่ดอกละ 500 บาทพร้อมส่งนะคะ 500 บาทพร้อมส่ง ราคานี้มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0644419878 ได้เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง มีจัดส่งให้ต่างประเทศนะคะ คิดค่าจัดส่งตามความเป็นจริงนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจของหลวงปู่รุ่นอื่นสามารถทักมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรแม่ค้ารับประกันแท้ให้ตลอดชีพเลยค่ะ